วันนี้เราจะมาแนะนำนะคะ การทำรังดุมรุ่นปาร์ตี้นะคะ ตั้งแต่ลายที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำรังดุมลายที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นรังดุมทั่วๆไป วิธีการทำนะคะสำหรับรุ่นปาร์ตี้นะคะ ก็จะมีตีนผีทำรังดุมให้ เรานำกระดุมนะคะ วางไว้ด้านหลังตีนผีแบบนี้ ขนาดของตีนผีนะคะ เขาจะกะระยะรังดุมที่เราใส่เข้าไปนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าตีนผีกะระยะรังดุมนะคะ เป็นตีนผีอัตโนมัติซึ่งมีแถมให้กับตัวจักร แล้วก็วิธีการใส่นะคะ เม็ดกระดุมอยู่ข้างหลัง แล้วก็นำก้านตีนทับผ้าลงค่ะ ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ยกขึ้น เปลี่ยนลายเลยค่ะ ลายที่ยี่สิบสี่ นี่นะคะ เลื่อนมาเลยค่ะ กดโอเคค่ะ ก็เป็นรูปรังดุม แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ ตีนผี F ซึ่งเป็นตีนผีที่เราใช้อยู่ ความถี่ห่างเขาจะเซตให้เรียบร้อยเลยนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ การทำรังดุมทุกครั้งนะคะ แนะนำให้เอาก้านวัดระยะรังดุมลงมาด้วยนะคะ อันนี้คือตีนผีทำรังดุม อันนี้คือก้านวัดระยะรังดุม ถ้าเราลืมเอาลงมานะคะ เอ่อ รังดุมเขาก็จะยาวแล้วเขาจะไม่กลับนะคะ อันนี้ดึงลงมาตรงๆนะคะ แล้วก็วางเลยค่ะ ยกตีนทับผ้าลง ไฟเขียวเริ่มเย็บได้เลยนะคะ เขาก็จะถักให้ ตอนนี้เราจะทำรังดุมสิบรังนะคะ รังดุมก็จะเท่ากันหมด เพราะเราใช้รังดุมออโต้นะคะ ตีนรังดุมอัตโนมัติซึ่งมีให้กับตัวจักร แล้วก็ผูกให้เรียบร้อย ติดๆแสดงว่าคอมพลีทเรียบร้อย นี่ค่ะ สำหรับการทำรังดุม เทคนิคในการกรีดรังดุมด้านตรงกลางนะคะ ให้ใช้เข็มนะคะ ในการกัด ทำไมเราต้องใช้เข็ม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้มีดเลาะผ้า แต่บางคนก็จะใช้กรรไกรด้ามเล็กนะคะ ในการเซาะ แต่แนะนำให้ใช้มีดเลาะผ้าเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเราใช้มีดเลาะผ้านะคะ เอ่อ มีดเลาะผ้าเนี่ยจะมีความคม บางครั้งเรากรีดไปนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู บางทีอาจจะเลยเถิดอย่างนี้ ทำให้รังดุมเสียหายได้นะคะ แนะนำให้ใช้เข็มหมุดนะคะ กัดตรงนี้ แล้วก็เจาะเลยค่ะ เห็นไหมคะ พอเขาชนปุ๊บ ก็เรียบร้อย
Elvira, leading lifestyle household appliances.